สวัสดีค่ะ วันนี้ทางชีลองฟาร์มนะคะ ได้โค่นต้นไม้ทั้งต้นเลยนะคะ ทางอีสานเราแล้วแต่หมู่บ้านจะเรียกนะคะ ทางเราเรียกว่ากระถินป่าหรือว่ากระถินโคกนะคะ มันจะเป็นใบเหมือนต้นกระถินทุกอย่างเลย โปรตีนคุณค่าทางอาหารเท่ากับกระถินนะคะ บาง พื้นที่เขาจะเรียกว่าต้นอะลางนะคะ ต้นอะลางโปรตีนเยอะเหมือนต้นกระถินเลยค่ะ เหมือนกระถินเลยนะคะ ทีนี้ทางบ้านทางนาเรานะคะ ที่ที่เนี่ยมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะที่ ที่เราทำอ่าปลูกไว้ตั้งนานแล้วไม่ใช่ปลูกค่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้วปล่อยไว้มันก็โตขึ้นโตขึ้น ทางเราไม่ได้ตัดสักทีวันนี้เราก็เลยจัดการโค่นให้น้องๆแพะน้องๆแกะของเราเลยนะคะ มันไม่ใช่เป็นการตัดไม้ทำลายป่านะคะ เพราะว่า เราเอาให้น้องๆแพะได้กินนะคะ ตอนนี้ อาหารค่อนข้างจะหายากนะคะกระถินหายากนะคะ แพะแกะวิ่งมาบางตัวก็กินอิ่มออกไปแล้วนะคะ แต่ธรรมชาติของเขาพอเราปล่อยบ่อยเขาอยากออกไปข้างนอกนะคะ ไม่อยากอยู่ข้างใน นี่นะคะ ทั้งต้นเลยนะคะ บางคนเรียกต้นอะลางนะคะส่วนมากเขาจะเรียกต้นอะลางนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ เหมือนต้นกระถินเลยนะคะ เหมือนกันเลย แพะแกะกินได้นะคะ โปรตีนสูงเหมือนกระถิน เหมือนกันนะคะ วันนี้ทางเราจะไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำคอกแกะนะคะ ทำรั้วล้อมแกะให้แกะอยู่เป็นสัดเป็นส่วน เพราะว่าแพะจะชนเขานะคะ แต่เขาอยู่ด้วยกันได้นะคะ แต่ทางเรามีพื้นที่เราก็เลยแยก หรือบางคนจะเลี้ยงแพะแกะด้วยกันไม่เป็นไรนะคะ แพะไม่เยอะมันก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าแพะเยอะก็จะมีปัญหานะคะ วันนั้นชนวันนี้ชนก็จะเกิดปัญหาได้นะคะ แต่แกะเขาจะชอบกินหญ้านะคะ อันนี้เราก็สูบน้ำใส่แพงโกล่านะคะ ก็จะมีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะแยะนะคะ ตอนเย็นเราก็จะเสริม มันหมักยีสต์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามีถังหรือว่าไปซื้อแท้งมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักทางนี้ทางวัวเรายังไม่ได้ให้กินเลยนะคะ มันหมักยีสต์ สัตว์เลี้ยงของเราเยอะแยะ จะไปไหนคุณนาย อุ้ยอึดอัดเนาะ ขนาดนี้ยังไม่ได้กินเยอะนะคะ ถ้ากินเยอะโอ้โหใหญ่เลยนะคะ ท้อง ดูสิคะ ท้องแก่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาคลอดนะคะ เดี๋ยวก็คงจะคลอดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันยังไงแม่นี้ไม่เคยต่ำแฝดนะคะ จะได้แฝดตลอดแต่งวดนี้จะได้แฝดสองหรือแฝดสามก็รอดูนะคะ ส่วนมากเขาจะอยู่แฝดสองนะคะ อันนี้ต้นพุทราของเรานะคะกำลังสุกนี่มันร่วงไปเยอะแล้วนะคะ ร่วงเยอะแล้ว เปรี้ยวมากเลย อันนี้เราก็จะมาล้อมรั้ว ให้แกะอยู่เป็นสัดเป็นส่วน แต่ไม่รู้มันจะมาอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเคยอยู่กับคอกแพะแล้ว วัวก็ยังไม่ปล่อยนะคะเที่ยง บ่ายนู่นแหละค่ะ นี่นะคะคอกแกะของเรา แกะเขาสบายนะคะทีนี้เราก็กวาดขี้กวาดเยี่ยวลงข้างล่างเลย นี่เขาก็อยากออกคอกนะคะอยากออกไปข้างนอก